อันนี้ทุกคนก็อ่านเอาเองเลย <laughs> อ๋อมันบอกให้ไปตั้ง status ก่อนนะทุกคน ทำหนึ่งนะ ผมก็จะเล่นสาย Paladin นะทุกคน เป็น damage กึ่งแทงนะ ผมก็จะอัพ วิทไปก่อนนะ เพิ่มเลือด อัพไปสัก20ก่อน ยังไม่อัพก่อนดีกว่านะผม ผมว่าจะไปศึกษาก่อนนะผมว่าจะอัพ status ยังไงนะ ผมก็ไปสู้ก่อนเลยนะผม ไม่เป็นไรนะ เอ้ยอย่างน้อยก็เอา skill มาก่อน <laughs> เดี๋ยวเอา skill ก่อนนะทุกคน ขอ skill ดาบหน่อยนะครับผม อันนี้ผมจะเป็น5นะ แล้วก็ตั้งที่ตั้งค่า shortcut นะครับผม skill Blast Hit นะครับ มา คลิปนี้ก็ผมจะอัดสัก20นาทีนะ จบ quest นี้ก่อน โอเคครับ สู้เลยครับผม เลือด 1,000 นี้น่าจะ ได้อยู่นะ skill ทุบหัว เรียบร้อย level up แล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปคุยนั้น แล้วก็จะจบคลิปนี้กันเลยนะครับผม เร็วจังเลยค่ะ มันคงจะ เกินกำลังของเจ้าสินะ ทางการข้าช่วยไหมเอ้ยข้าช่วยไม่ได้ ว่าไงนะ เก็บมาครบ5ใบแล้วงั้นเหรอ แถมยังกำจัดหัวหน้าของพวกมัน ได้แล้วด้วย เขาทำให้ข้าแปลกใจมาก ทางการก็คง ต้องยกเครื่องหมายให้แล้วสินะเนี่ย ถ้างั้นทำพิธีมอบแบบย่อๆแล้วกัน ในนามแห่งเทพเจ้าทั้ง12ข้าขอมอบเครื่องหมายนี้สเตย์ให้แก่เจ้า เอามัวช้าๆอะไรอยู่ ข้าพูดจบแล้วก็รีบรับไปซะ แล้วก็ได้เครื่องรางมาเครื่องหมายสเตย์นะครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะเท่านี้ท่านก็ได้เป็นสเตย์อย่างเต็มตัวแล้ว ใช่ไหมครับท่านพี่ ดีใจกับเจ้าด้วยนะ ที่ได้รับคำยกย่องที่ทรงเกียรติอ้อยอ้อเปล่าไม่มีอะไร ที่ก็สมุนไพรที่เจ้าเก็บมาได้น่ะ หมุนเวียนที่ร้านผสม ของ เขาเป็นคนขอร้องมา ช่วยเอาไปให้เธอ แล้วก็ เอาค่าจ้างกลับมาหน่อยให้หน่อยได้ไหม ให้ได้หรือเปล่า จะปีไปใช้เขาแบบนั้นได้ยังไง ขออภัยไม่ใช่ ขอโทษทีนะ <laughs> แล้วก็ได้ การไหว้วานให้ช่วยเฝ้าระวังในบริเวณนี้ แล้วก็รับเงินค่าจ้างมาล่วงหน้าแล้วด้วย จะให้ทิ้งไปได้ยังไงกันล่ะ จริงไหมล่ะ ช่วยเอาไปส่งให้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็ตักเตือนท่านพี่เรื่องคำพูดคำจานะคะ สมุนไพร โอเคก็ เอาสมุนไพรไปให้นะครับผม ก็คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเล่นกันมาทำในเรื่องกันต่อนะคน ก็จะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ โอเคครับ ใครชอบที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผมก็จะทำต่อเรื่อยๆจนถึงบทที่10เลยแล้วกันนะ <laughs> ก็จะใช้เวลา เนิ่นนานอาจจะหลายคลิปก็ได้นะครับผมก็จะทำเป็น playlist ไว้นะไว้ในช่องนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม